สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางในรอบเช้านะครับเนาะก็จะเป็นสี่ลาวเช้าลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่พี่พี่ๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชค ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้เช้าเมื่อวานนี้นะครับมาแค่ มาแค่สายรูดใน สอง รอบเนาะหลุดไป สอง รอบนะครับพี่ๆในลาวประตูชัยผมให้ สี่ กับ แปด ผลที่ออก เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ นะครับพี่ๆหลักหนึ่งเนี่ยก็ให้อยู่เนาะ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง ออก หนึ่ง ศูนย์ นะครับ อันนี้หลุดไปนะครับ ส่วนลาวสันติภาพให้ สอง กับ หกรูดสอง ผลที่ออก แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ นะครับ อันนี้ใครรูดที่ สอง เข้าไปที่ เก้าสอง นะครับ มาแค่สายรูดนะครับผม ส่วน ลาวประชาชนลาวนะครับ ผมให้ สาม กับ เจ็ด นะครับ รูด สาม ผลที่ออก สาม แปด สอง สอง สาม นะครับ ของเราก็ใครรูดที่ สาม เข้าไปที่ สอง สาม นะครับผม ส่วนลาว extra นะครับให้ หก กับ ศูนย์ รูด หก ผลที่ออก เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ เก้า นะครับพี่ๆเนาะอืมเน้นหกเน้น หก สี่ ออก สี่ เก้า นะครับผมน่าเสียดายเนาะ นะครับกลับหัวอีกแล้วนะครับผมรอบนี้ก็หลุดไป สรุปแล้วมาใน สอง รอบสายรูดนะครับ ประชาชนลาวกับ ประชาชนลาวกับ ลาวสันติภาพนะครับเนาะ นี่เลยมาแค่สายรูดนะครับ ส่วนแนวทางของเช้าวันที่ เช้าวันที่ เจ็ด นะครับพี่ก็ขอให้มา เด้งๆปังๆก็แล้วกันเนาะนะครับผมก็อย่าลืมนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็ คิว อาร์ Code ผมเอาลงในช่องชุมชนแล้วเนาะก็เข้าไปรับชมดูได้แล้วก็แอดไลน์มาบอกว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้าเนาะก็เป็นกลุ่มใหม่นะครับพี่ๆเป็นกลุ่มใหม่นะครับเพิ่งน่าจะประมาณตอนนี้น่าจะประมาณสิบ สิบเกือบยี่สิบแล้วนะครับเนาะก็กลุ่มใหญ่นั้นผมรับแค่สามร้อยกว่าท่านนะครับเนาะพี่ๆเนาะก็ เปิดกลุ่มใหม่ท่านใดที่สนใจก็เข้าไปเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะครับ สำหรับนะครับผม แนวทางลาวประตูชัยเช้าวันที่เจ็ดนะครับ ผมให้ไปที่เลขสองแล้วก็เลขแปด สายรูดนะครับให้ไปที่เลข แปดนะครับผม แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม สอง ศูนย์ สองสาม สองห้านะครับ สามตัวผมให้ไปที่ สองแปด สามนะครับ ลาวประตูชัย นี่เลยนะครับผม ส่วนลาวสันติภาพนะครับ ลาวสันติภาพผมให้ไปที่เลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่นะครับ อันนี้หนึ่งศูนย์นะครับผม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่นะครับ สามตัว สามตัวให้ไปที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ นี่เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับ ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ขอให้มาเด้งๆนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผม อีกหน้าจะเป็นที่ ประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กต้านะครับ ประชาชนลาวนะครับผมได้ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลขเจ็ด นะครับผม เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด สามตัวผมให้ไปที่ สามเจ็ด สามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประชาชนลาว ส่วนลาว extra นะครับ ลาว extra นะครับผม ลาว extra ผมให้ไปที่เลขศูนย์เลขหก สายรูดให้ไปที่ เลขหกนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า สามตัวผมให้ไปที่ อืมนะครับพี่ๆอันนี้ ผมดูผิดผมขอโทษด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นหกนะครับพี่ๆเนาะผมต้องขอโทษจริงๆนะครับพอดีว่า ผมเขียนไว้แล้วผม เขียนผิดนะครับ หกหนึ่ง หกสี่ หกเก้านะครับ เป็น ศูนย์หกสี่นะครับพี่ๆเนาะ อันนี้ศูนย์หกสี่นะครับขอโทษที่เขียนไม่ชัด ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ